Five, four, three, two, one.
โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ก่อตั้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านแสนสวาท ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่หกแปด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบุ่ง ถนนสุขาภิบาลหนึ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน มีคุณธรรม ล้ำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม นำด้านกีฬา ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน สีฟ้า แดง ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกทองกวาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ มุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีความเป็นเลิศด้านวิชาการและเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม บนพื้นฐานความเป็นไทย ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวน สามสิบ ห้องเรียน และห้องเรียนพิเศษเรียนร่วม หนึ่ง ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบ คน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ แบ่งเป็นฝ่ายบริหารสถานศึกษาจำนวน สาม คน ประกอบด้วย นายวิเศษเหมสุข ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทยาคำทวี รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธีรสารพันธา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบหก คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หก คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงานบุคคล สาม กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และ สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป นอกจากนี้การดำเนินงานของสถานศึกษายังเป็นการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม ระหว่างโรงเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ จำนวนอาคารเรียนทั้งหมด เจ็ด หลัง อาคารอเนกประสงค์จำนวน สอง หลัง โรงอาหารจำนวน สอง หลัง บ้านพักครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง หลัง และศูนย์พละศึกษาจำนวน สอง หลัง ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน สอง รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่สี่ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาม รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สี่ รางวัลวัฒนคุณาธร ด้านการดำเนินงานอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ จากกระทรวงวัฒนธรรม ห้า รางวัลโรงเรียนดีเด่น เอ็ม โอ อี Awards สาขาการอนุรักษ์มรดกไทย หก รางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ด้านการลดใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน เจ็ด รางวัลโรงเรียนห้องเรียนสีเขียว จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แปด รางวัลโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกรมอนามัย นอกจากนี้ โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ยังมีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ภาคภูมิใจ เนื่องจากความร่วมมือที่ดี และการบริหารที่ดี ทั้งผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายบริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน